สวัสดีครับ พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม พอดีเรามาจากขอบ้านเลขที่นะครับผม ตอนนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ไปขอไฟฟ้านะครับ ขยายเขตนะครับผม เดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะครับผม จะได้ตอนไหนเนาะ แต่พอมาถึงบ้านมาดูนะครับผมว่าสองแม่ลูกเขาทำอะไรกันนะครับผม ระหว่างโอบบุญกับแม่เตย โอ้โห ฝนตกด้วย ฝนตกหนักด้วยนะครับผม โอ้โห ดูสองแม่ลูกเขาทำอะไรนะครับผม เขานอนแข่งกัน <laughs> โอ้โห โอ้โห นึกว่าเขาทำอะไร โอ้โห เขานอนแข่งกัน ไอ้ยะ สองแม่ลูก โอ้ คุยตื่น คุยตื่น คุณเตยตื่น <laughs> ตื่น โอ้ โอ้ คุณแม่ตื่นแล้ว คุณแม่ได้ยินเสียงพ่อตื่นเลย คุณแม่ตื่นแล้ว โอ้โห เตย นอนอิ่มไหมลูก <laughs> เป็นไงบ้าง ฮะ โอ้ นอนกลางวันด้วยเนาะ เตยเนาะ ทุกวันนี่เนาะ โอ้ นอนหลับสบาย ไหน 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 ดูคุณลูกก่อน ดูคุณลูกก่อน ไหนคุณลูก โอ้ คุณลูกนอนเปิดตาสว่างเลยบอกคุณลูกนี่ ฮะ คุณลูก โอ้ นอนหลับฝันดีเลย ฝันหวานเลยคุณลูกนี่ โอ้ คุณลูกไม่สนใจเลย โอ้ โอ้ บิดขี้เกียจ โอ้ คุณลูกบิดขี้เกียจ อืด บิดขี้เกียจ อืด <laughs> บิดขี้เกียจแล้วนอนต่อ โอ้โห คุณลูกโอบ ฝนตกบรรยากาศเย็นสบายเนาะ บรรยากาศเย็นสบาย หลับปุ๋ยไปเลยคุณลูกเอ้ย <laughs> นอนต่อ นอนต่อไปลูก นอนต่อไป โอ้ บรรยากาศดีเนาะ ฝนตกเด้เนาะ บักหล่าเนาะ บิดขี้เกียจแล้วนอนต่อ โพดโผ